มาติดตามกันครับขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ ช่วงที่2มาต่อเนื่องความมันกันแบบนี้ครับ แข้งขวามาครับเจอซ้ายครับเตะคืนไปครับ แข้งขวามาครับ ไม่มีใครครบแล้วเขาทิ้งผมไปหมดแล้ว ของนำหน้าปอเปียวกสินนะครับพยายามขยับเข้าไปเตะเข้าไปครับเขี่ยขึ้นมาแล้วครับรถซิ่ง
รถของจ่าเจตนี่ตอนนี้มีมากหน้าหลายตาด้วยกันครับ นี่รถซิ่งครับ ซ้ายครับ ซ้ายยาวๆวันนี้ที่มุมนี่ไม่มี จ่าเจตไม่ได้มานะครับ เข้าใจว่ามีธุระจริงๆครับถ้าไม่ติดธุระนี่แกมาอยู่แล้วนะครับจ่าเจต
แล้วยิ่งมวยเด็กๆแกชอบนะตอนนี้แกเลี้ยงเด็กเยอะมากเลยครับเด็กนี่คือนักมวยนะอย่าไปตีความหมายผิดนะพี่น้อยนะ
ใช่ ไหม ใช่ อ๋อ จะตีทำไมก็ตอนที่คุณเอกพูดนี่แหละครับตอนแรกก็ไม่คิดครับ
เดี๋ยวผู้กองสาวมาเฉ่งหัวผม
<laughs> จ่าเจตรักมวยครับรักมวยครับตอนนี้ก็
รักเมียด้วยครับ
ใช่ใช่โอ้ยมาแล้วครับ เตะโชว์ลูกพี่เลยครับแข้งซ้ายเมื่อสักครู่นี้อ้าวเอาคืนเลยครับขวา โดนแล้วเอาคืนทันควันครับนำหน้า โดนฟรีคิกไม่ได้ครับ โดนแล้วต้องเอาคืน ขยับเดินโยกต่อครับนำหน้า เดินนำอาวุธออกไปเรื่อยๆครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ขวาไปครับขวาของนำหน้าซ้ายของรถซิ่งนะครับ มวยคนละกาดคนละทางแล้วครับ อ้าวโดนอะไรครับล่วงลงไปเลยครับแม่
เอา
ลุกขึ้นมาครับรถซิ่ง ถีบไปก่อนครับนำหน้า
ทางรถ
องเลยครับทิ่มดื้อๆเลยมาดูกันนะครับโอ้รถซิ่งเองก็ซ้ายนะครับซ้ายกับขวาเตี้ยสั้นกว่าหน่อยแต่ซ้ายก็ถือว่าออกแม่นเลยครับ คอยสกัดเอาไว้ตลอดนำหน้าเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดนะครับไม่สนนะครับโอ้โหรถซิ่งมีซ้ายคอยบวกด้วยครับ
ชื่อทั้งสองคนนี้แรงมากครับดูอยู่ที่ว่าใครจะเข้าป้ายแล้วครับแม่ เดินจิ้มหมัดเข้าไปก่อนครับทางด้านของนำหน้าครับสีแดงแต่ว่ารถซิ่งนี่มีมาซ้ายคอยจิ้มติดเบรกเอาไว้ครับ ขยับขวาไปเอาแม่ข้างบนเวทีนี้ไม่ช้าครับออกเร็วแล้วก็ออกเยอะครับเร่งเกมเหมือนต้องการที่จะลงเวทีให้เร็วครับบังลี
ก็มาดูกันนะครับ แนวหน้านี่ไฟที่แล้วพลาดท่าพ่ายแพ้ไปนะครับไฟนี้นี่หวังจะแจ้งเกิดให้ได้ ออกมาเดินเบียดนะครับรูปร่างสูงยาวนะครับขยับเข้าไป โอ้โหแต่ว่ารถซิ่งซ้ายนะครับเตี้ยกว่าจากซ้ายจัดครับ มีเตะซ้ายต่อยซ้ายคอยสกัดเอาไว้ตลอดแต่หยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดนี่โอ้นำหน้านี่แข้งขวาแม่นครับ
ซ้ายมาครับรถซิ่ง เตะขวาไปครับ
โอ้
ในเนี่ยครับพยายามล็อกไว้คนพยายามเนี่ยก็จะขวางให้ได้ครับ ล็อกกันไปหมุนกันไปครับ หาจังหวะตีไม่ได้ก็เนี่ยครับจับแยกสับมือชกครับ แข้งขวามาครับเจอซ้ายโต้ไป
เกมทันกันครับ พอคนหนึ่งรุกคนหนึ่งก็รับครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โดนครับเอาคืนกันทันทีครับหมดยกที่2ครับพักสักครู่
แล้วก็เดินขยับเข้าหาเลยนะครับอาศัยความใหญ่มีแข้งขวานำไปก่อนเตะขวาต่อยขวามาดูว่ารถซิ่งก็ซ้ายถือว่าจัดจ้านนะครับวงในพยายามจะขวางเอาไว้โอ้โหแต่นำหน้านี่ถึงตัวตลอดครับ
หมัดซ้ายไปครับเตะขวามา วงในครับ แทงไปเสียบคืนมาเด้งขวาครับนำหน้าไปรับนี่ครับ
หักหักหักโอ้โหแข็งแรงจัง
เอ้า
โอ้ยโอ้โหนำหน้าเสียบเข้าไปครับรถซิ่งวิ่งต่อไม่ไหวครับนอนดิ้นไปเลยครับยกที่3จบเกมครับบังลี
โดนกระทุ้งห้องเครื่องแตกนะครับห้องเครื่องนี่พังเลยครับรถซิ่งก็เป็นนำหน้านะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO